สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการจัดจำหน่ายนะครับสินค้าสู่ผู้บริโภค Route to Market นะครับก็จากของผมนี่ก็จากประสบการณ์นะฮะ ต้องบอกว่าเราเก่งในตลาดออฟไลน์นะครับก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะสำหรับ ผู้ที่ทำออนไลน์แล้วอยากจะทำตลาดออฟไลน์นะครับอันนี้ก็มีตลาดอีกตลาดทางเลือกหนึ่งนะที่สามารถที่จะกระจายสินค้าเข้าสู่ผู้บริโภคได้ นะครับ นะหลักๆของเส้นทางนะ การจัดจำหน่ายสินค้าเนี่ยหลักๆมันมี3เส้นทางด้วยกันคือ1เราก็ขายตรงนะขายตรงจากโรงงานสู่ผู้บริโภคเลยนะอันที่2เนี่ยก็คือร้านค้าปลีกนะเราขายผ่านร้านค้าปลีกแล้วร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับอันที่3ก็คือขายผ่านร้านค้าส่งหรือไม่ก็เป็น distributor เพื่อที่จะไปกระจายสินค้านะ ให้กับร้านค้าส่งร้านค้าปลีกนะครับเพื่อที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยนะเข้ามาหยิบ สินค้านะครับในร้านนั้นๆนะครับเอามาดูในส่วนของการขายตรงกันนะครับในการขายตรงเองเนี่ยก็คือจากโรงงานเข้าสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลย นะครับก็จะมีเครื่องมือก็อาจจะเป็นออนไลน์นะครับอย่างบางโรงงานเนี่ยเขาก็เปิดเว็บไซต์เอง นะครับเปิดเว็บไซต์เองนะครับบางโรงงานก็ใช้แพลตฟอร์มนะครับนะหลายๆโรงงานอย่างประเทศจีนเองอย่างประเทศ อเมริกาเองนะครับก็อาจจะใช้ออนไลน์นะใช้แพลตฟอร์มที่เขามีแพลตฟอร์มอยู่แล้ว นะในการที่จะ ให้ถึงกับผู้บริโภคนะครับ บางที่ก็ออกแบบแพลตฟอร์มเองนะครับออกแบบเว็บไซต์เองนะบางที่ก็ ใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่นะเขาเรียกว่าอะไรมา Marketplace นะในการขาย สินค้าให้กับผู้บริโภคนะครับอันที่2ผมก็ยกตัวอย่างของ Outlet แล้วกัน Outlet ไฟนาวก็เป็น โรงงานที่ผลิตเสื้อผ้ากางเกงอะไรต่างๆเครื่องนุ่งห่มอะไรเงี้ย นะครับเขาก็มาเปิดนะช็อปเองเลยริมถนนสายใหญ่ๆสาย main นะไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมานะไปทางเพชรบุรีนะ ไปทาง ภาคตะวันออกนะระยองอะไรเงี้ยเขาก็จะมีช็อปนะอันนั้นเขาก็ต้องลงทุนสร้างช็อปนะเอาสินค้าเข้ามี PC คอยยืนแนะนำสินค้านะมีการ test สินค้าจับต้องได้นะแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ ขายตรงนะอันที่ถัดไปก็คือจะเป็นพวกแอมเวย์กิฟฟลินซูเหรียญอะไรเงี้ยยูนิซิตี้อะไรเงี้ยนะเขาก็ใช้ในลักษณะเป็นเพื่อนแนะนำเพื่อน นะในการที่เราจะ ขายให้กับเพื่อนนะขายให้กับคนที่เรารู้จักนะครับก็แนะนำเขาก็จะได้ค่าแนะนำนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะใช้ระบบอะไรไม่ว่าจะเป็น MLM นะเป็น Binary นะครับหรือกินเปอร์เซ็นต์นะครับก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบขายตรงนะฮะ ซึ่ง อันถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอันนี้แหละนะครับอันที่ผมยกตัวอย่างก็คืออร่อยซอย8เป็นขนมเปี๊ยะไส้ลาวา นะครับตัวอร่อยซอย8เองเนี่ยเขาก็เปิดร้านที่อ่างทองนะครับแล้วก็ขายขนมเปี๊ยะนะ ให้กับผู้บริโภคโดยตรงเลยเหมือนกับเป็นจุดแวะซื้อสินค้าของฝากครับแล้วก็มีการชิมการอะไรต่างๆนะครับอีกอันที่ผมว่าอันนี้ก็ดีนะครับก็คือ Eastern Glass นะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับแก้ว นะครับแก้ว เป็นเกี่ยวกับแก้วอย่างเดียวเลยแก้วสีแก้วใสนะชามแก้วหรืออะไรที่มันเกิดจากแก้วเขาทำหมดเลยนะครับแล้วเขาก็มาเปิดเป็นร้านกาแฟ นะกินกาแฟเสร็จปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะซื้อแก้วซื้ออะไรกลับไปเป็นของฝากได้นะฮะอันนี้ก็อยู่ที่บางแค นะครับหลักๆข้อดีของขายตรงเนี่ยคือมันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายพ่อค้าคนกลางนะ แล้วก็ราคาสินค้าเนี่ยจะค่อนข้างถูกนะแล้วก็โรงงานเองก็จะมีกำไรสูงซึ่งสามารถที่อาจจะแบ่งกำไรให้กับคนแนะนำได้นะหรือระบบหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียของมันคือมันในส่วนของการเข้าตลาดเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้านิดนึงแล้วก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยนะ เสียค่าใช้จ่ายในการจัดการเองอย่างเช่นเปิดหน้าร้านเองนะทำระบบเองนะครับเสียค่าใช้จ่ายในการโฆษณาเองอะไรทุกอย่างนี้เราก็ต้อง นะค่าใช้จ่ายมันก็จะค่อนข้างสูงนะครับพอสมควรนะครับ มาดูอันที่2นะครับขายเข้าร้านค้าปลีกแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยผมว่าทุกๆเพื่อนๆทุกคนก็คงเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิ๊กซีนะเซเว่นนี่ก็เป็นหมื่นสาขาบิ๊กซีนี่ก็ รู้สึกว่าจะหลายร้อยสาขานะครับหลายร้อยสาขา นะครับ น่าจะ600ประมาณ600ท็อปนะเทสโก้เองนะครับโฮมโปรดูโฮมอันนี้ก็ขายพวกวัสดุก่อสร้างนะร้านยาดีขายร้านยาเป็นเน้นยาเป็นหลักนะครับวสันต์ก็เน้นยาเป็นหลักนะครับแล้วก็มีในส่วนของที่เป็น ธุรกิจท้องถิ่นนะฮะก็อย่างเช่นตั้งยี่สุนเองแล้วก็ยงสงวนเองอันนี้เขาก็นะใหญ่ในภาคอีสานนะครับนะ พวกนี้ก็คือเน้นนะขายเข้าตลาดนะ ขายผ่านพวกร้านเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับนะ มินิมาร์ทหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้นะเข้าสู่ผู้บริโภคร้านพวกนี้เขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเขาอยู่แล้วนะข้อดีคือรวดเร็วอย่างเช่นเข้าเซเว่นได้เนี่ยคุณกระจายได้ทันทีเลย 17,000 store นะครับนะเข้าบิ๊กซีได้ก็หลายร้อย store นะครับนะเขามีฐานผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ เข้าไปวางแต่ว่าข้อเสียมันอาจจะต้องมีค่า list in นะค่าเสียค่าใช้จ่ายให้กับพ่อค้าคนกลางนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือบางทีร้านค้าเขาไม่ได้สนใจตัว product ตัวนั้นก็อาจจะไม่ได้วางในตลาดนั้นๆนะครับ นะ ต่อมานะครับ เส้นทางที่3นะครับก็ขาย ให้กับร้านค้าส่งนะหรือศูนย์จัดจำหน่ายนะซึ่งถามบอกร้านค้าส่งหรือศูนย์จัดจำหน่ายเนี่ยเขาก็จะมี นะบางที ร้านค้าส่งไปขายให้ซาปัวซาปัวให้ขายให้ซีปัวอย่างเงี้ยครับนะแต่ถ้าเกิดเป็น distributor บางที distributor เจ้านั้นนะดูแลร้านค้าส่งด้วยร้านค้าปลีกด้วยนะก็อาจจะขายทั้งค้าส่งค้าปลีกนะครับ นะ หลักๆก็จะมีนะที่ยกตัวอย่างให้เห็นก็คือ mass marketing อันนี้ก็จะเป็นdistributor บวกกับ <coughs> ที่เขาทำ marketing ให้ด้วยนะ ทำโฆษณาให้ด้วยนะครับ RSM นี้ก็อยู่ที่ราชสีมานะครับก็เป็นศูนย์กระจายสินค้าที่ค่อนข้างใหญ่นะสินค้าทั้งอุปโภคและบริโภคนะครับของ ANA เองก็เป็นนะศูนย์กระจายสินค้านะครับที่ประจำทั้งภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพนะครับอันนี้ก็ทำสินค้าอุปโภคบริโภคเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นร้านค้าส่งอย่างเช่นสินชัยการสุรานะครับก็นะฮะลูกค้าเขาจะค่อนข้างเยอะมากในจังหวัดสมุทรปราการเพราะเขาเป็นเอเย่นของเบียร์ช้าง นะครับก็พวกนี้เขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเขาก็ส่วนใหญ่ก็ส่งซาปัวนะแล้วก็มีหน่วยรถวิ่งเองด้วยนะครับข้ามชาติมาหน่อยก็ DKSH นะครับ DK นี่ก็โอ้โหขาย เรียกว่าสากกะเบือยันเรือรบเลยดีกว่านะครับขายเยอะมาก DK นะครับหรือเขาเรียกว่า DTAM นะครับสมัยก่อนเรียก DTAM ตอนนี้เขาเรียก DKSH แล้วนะแล้วก็นะครับในส่วนของThe Bell นะ The Bell ก็จะเป็นบริษัทลูกของRed Bull ทีหนึ่งกระทิงแดงนะครับซึ่ง The Bell เองเขาก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นศูนย์กระจายสินค้าให้กับของทางกระทิงแดง นะครับซึ่ง นะฮะเขาก็จะมี depot ของเขาเองอันนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่า Single Distributor นะครับ Single Distributor คือทำทั้งประเทศเลยทีเดียว นะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือชิโนแปซิฟิกนะชิโนแปซิฟิกนี่ก็รับสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยมาขายหลายหลายสินค้าเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นขายใน Modern Trade ขายใน GT นะชิโนแปซิฟิกก็ขายสินค้าหลายตัวอย่างเช่นเบงเบง นะอันนี้ก็อยู่กับชิโนแปซิฟิกนะ มันมีข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือรวดเร็วเลยเข้าสู่ตลาดได้รวดเร็วเพราะอะไรเข้าไปที่ distributor หรือร้านค้าส่งทีเดียวเขาก็สามารถกระจายเข้าไปแล้วร้านค้าส่งค้าปลีกอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะถือลูกค้าเป็นพันนะ distributor ถือลูกค้าหลายพันร้านค้าก็สามารถที่จะกระจายสินค้าเข้าไป นะได้ทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีทีมขายเองนะก็คือมีแค่ manager เข้าไปติดต่อ นะ มีแค่เขาเรียกอะไรไม่ต้องบริหารทีมขายเองเพราะว่า wholesale เองหรือ distributor เองเขาก็จะมีทีมขายของเขานะครับก็ในส่วนของนี้เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนของ พนักงานขายที่เราต้องจ้างเองไปดูแลร้านค้าเป็นหมื่นๆร้านค้า นะอันนี้ก็ดูแลเจ้าใหญ่จำนวนพนักงานขายเราก็ลดลงนะลดความเสี่ยงเรื่องการเงินเพราะว่าบางทีทำ distributor เขาก็จะมีเรียกเรื่อง bank guarantee เรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือว่า ร้านค้าส่งเนี่ยเขาอาจจะขายสินค้าที่ ขายดีอย่างเดียว นะ บางทีสินค้าที่ขายไม่ดีอย่างเงี้ยหรือยังไม่เป็นที่ติดตลาดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่สนใจนะครับแล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าที่มันไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดเนี่ย นะก็จะอาจจะทำให้การกระจายสินค้าของเราไม่ดีนะค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะฮะต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าเราต้องจ่ายให้กับใครจ่ายให้ร้านค้าส่งจ่ายให้กับ distributor นะเพื่อที่จะให้เขามี รายได้ไป จ้างพนักงาน นะครับทีมงานนะในการที่จะออกไปทำตลาดใน ตลาดนะครับ อันนี้คำถามยอดฮิตเลยว่าเลือกเส้นทางไหนดีนะครับนะมันขึ้นอยู่กับลักษณะสินค้าครับ นะอย่างเช่น beverage อย่างเงี้ย นะก็อยู่ใน CVS นะครับ CVS นะอันนี้ก็อาจจะต้องทำ CVS ร่วมกับการกระจายสินค้าผ่านช่องทาง wholesale นะครับหรือ distributor นะครับมันขึ้นอยู่กับลักษณะสินค้านะครับ บางที่เนี่ยเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับคุณขายนมอ่ะขายนมผง นะครับอันนี้ก็ต้องเน้นร้านที่เป็น specialty แหละนะ local super แหละ นะครับอันนี้ก็ต้องเน้นพวกนี้หรือ ซูเปอร์มาร์เก็ตแหละนะครับก็ต้องเน้นพวกนี้เป็นหลักนะครับ นะ อันดับ2ที่มันเป็นปัจจัยคือว่า ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยกับการประมาณยอดขายเพื่อให้รู้ว่ากำไรมันเท่าไหร่ นะครับถ้าเราใช้โมเดลแบบนี้ นะครับมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อย่างเช่นอ่ะเราบอกว่าเราจะใช้ออนไลน์ ในการขายตรงให้กับผู้บริโภคค่าใช้จ่ายในการยิง ad โฆษณาเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ หักแล้วเหลือทั้งหมดเท่าไหร่ หรือสมมุติว่าเราต้องการ เข้าไปขายในร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย 1,000 store ต้องใช้ทีมเซลล์เท่าไหร่โดยปกติแล้ว ถ้าเป็น GP เนี่ย1คนเนี่ย จะถือลูกค้าเนี่ยประมาณ80ราย นะครับ80รายถ้าพันก็อาจจะประมาณสัก10คน นะครับ10คน ซึ่งถามบอกว่า10คนก็เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะเราต้องประมาณการกับยอดขายเพื่อให้รู้ว่ากำไรทั้งหมดเท่าไหร่ถ้าเป็นระบบ distributor อาจจะใช้แค่คนคนเดียว นะในการเข้าไปติดต่อ distributor ในแต่ละภาคอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะในส่วนของการที่บริหารทีมขายนี้เราก็ต้องมาดีไซน์ เอานะครับกลุ่มผู้บริโภคอันนี้สำคัญครับนะ กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยมัน สำคัญมันไม่ใช่ว่าเราออกสินค้ามาแล้วเราจะกระจาย เส้นทางเนี่ยเข้าไปสู่ทุกๆช่องทางเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ร้านตู้แช่เนี่ยในร้านโชห่วยอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็ขายสินค้า10บาทเนาะ10บาทเนี่ยมันก็ สัดส่วนการขายของเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก 90% แล้วนอกนั้นก็จะเป็น12บาท15บาทนะ20บาทนี่แค่ขายไม่ออกเลย แต่ถามบอกว่า20บาทเราสามารถขายใน CVS ได้ นะครับนั่นหมายถึงอะไรกลุ่มผู้บริโภคที่มันแตกต่างกันนะครับกลุ่มผู้บริโภคที่มันแตกต่างกันนะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอ้าวแล้วท้ายสุดแล้วเนี่ย บริษัทเนี่ยเขาควรจะใช้ช่องทางไหน นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ นะฮะขึ้นอยู่กับ positioning ของตัวสินค้ากลุ่มผู้บริโภค นะครับแล้วเราคาดหวังเนี่ยการทำกำไรเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่บางบริษัทเนี่ยทำทุกช่องทางนะครับขายตรงก็ขาย นะครับออนไลน์ก็ทำ นะครับ นะขายตรงให้กับซูเปอร์มาร์เก็ต นะ local super ก็ทำใช้ระบบ distributor ก็ทำ บางจุดที่มันไกลๆเขาก็อาจจะใช้ระบบค้าส่งนะ wholesaler ในการกระจายสินค้าในเขตนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง นะครับนะ ขึ้นอยู่กับเรา นะขึ้นอยู่กับตัวสินค้า นะขึ้นอยู่กับกลุ่มผู้บริโภคที่จะบริโภคสินค้าเรานะครับนะวันนี้ก็มีนะแค่นี้นะครับขอบคุณครับ